สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี น้ำจ้ามากินข้าวน้ำยายเด้อจ้าเด้อจ้า กะเพรากะเพราไก่ใส่หวายนะคะ อืมหวายหวายเฮานี่บ่มันแต่แกงแต่แก้วอย่างเดียวเด้อจ้ะ มาผัดกินก็อร่อยค่ะ อืม มาเด้อค่ะเด้อสุขุสุคนเออพี่น้องป้องปาย เออแล้วก็ยายก็จะมาขอ ขอบคุณขอบใจน้องสาวคนสวยนะคะ ที่ที่มาไอเอ็นดูช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะกับน้องพาวเด้อค่ะเด้อจ้าที่มาซอยสนับสนุนจ้าสองเดือนแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อช่องน้องแก้วนะคะ ดอกบานไม่รู้โรยจ้าอืมอายุดีมีแห้ง ไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้นภัยวิกฤตนี่ไปนำกันเบิดสุขุสุขคนเลยจ้า ดูแลรักษาสุขภาพดีๆเด้อจ้า มามากินข้าวเด้อ มากินข้าวน้ำพี่ติ๋วเด้อน้องแก้วเด้อจ้า มาแม่หวานยายกรยายสอนจ้า มาเด้อค่ะเด้อสุขูสุขคน เอฟ ซี ยายติ๋วสองพันกว่าคนมากินข้าวน้ำกันจ้า ผัดกะเพรายายก็เลยลืมใส่ทีแรกว่าจะบ่ได้ถ่ายถ่ายคลิปดอกจ้าก็เลยใส่ถ้วย <laughs> ข้าวใส่จานอยู่จ้ะอืม นี่นะคะจ้ะกะเพรากะเพราไก่จ้ะใส่หวายผัดใส่หวายจ้ะผัดกะเพราใส่หวายหวายก็เป็นยาเหมือนกันนะคะเผ็ดมากจ้ะคืออยากเผ็ดๆจ้ะก็ขอบใจน้องแก้วที่มาซอยสนับสนุนช่องน้องพาวกับพ่อจ๋าด้วย แล้วก็ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะด้วยนะคะ
ช่อง ดี เค เกมมิ่ง
เผ็ดจ้ะเผ็ดหลายยายติ๋วก็อยากออกมาขอบคุณน้องเนาะค่ะเนาะ สนับสนุนตั้งแต่รู้จักกันมานี่ มาทั้งสนับสนุนส่งของให้กินจ้ะ ทั้งข้าวปุ้น ทั้งขนมให้น้องพาว ทั้งมาสนับสนุน ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะแล้วก็น้องพาวกับพ่อจ๋าด้วยจ้ะ น้องพาวมาขอบคุณยายแก้วหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะยายแก้ว
หมักยายแก้วหายไปๆด้วย
ขอให้ยายแก้วหายไวๆนะคะ
มาเที่ยวหนองคายเดี๋ยวน้องพาพาเที่ยว
ค่ะ โควิดหายยายแก้วค่อยมา
<laughs> ได้ยินไหมคะยายแก้ว น้องพาวบอกโควิดหายนะยายแก้วค่อยมา แซ่บแซ่บจ้ะ แต่ว่าเผ็ดขนาดจ้ะเผ็ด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  ทำมาม่าเกาหลีจ้ะ ยายติ๋วได้ใส่หน่อยๆกิน อยากกินเผ็ดเผ็ดแต่มันซางๆจ้ะ มันเป็นนักๆเป็นน่วงๆจังไรบุ ตั้งแต่เป็นหวัดเที่ยวนี้มาคือสีหายก็คือสีบ่หาย แต่บ่แม่นโควิดเด้อจ้ะอืม นี่จ้ะ <coughs> สมัครพริกบัดนี้ เว้าหลาย
ลองไปดูกัน
ได้ตอดน้ำไปน้ำ
แม่ว่าจะซื้อ
<laughs> มาจากสุขุสุขคนเด้อเออ
นี้น่ารักไหมลูกถูกใจค่ะแม่ เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อให้ ภาพนี้เอาไหมลูกเอาค่ะเอา โอเคเอาภาพนี้ใช่ไหมค่ะ เอาอะไรอีกไหมเอาค่ะ โอเคเดี๋ยวแม่พาไปดูโซน
ยายก็เลยอยากเฮ็ดคลิปออกมา
ของสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะได้
ขอบมกขอบใจ น้องสาวคนสวย
พันแนวแป๊บ
แต่ว่ายายติ๋วฮักนี่ฮักด้วยใจนะคะเด้อจ้ะ ยายติ๋วยายหวานรักกันรักด้วยใจนะคะ
ไปลูกไปดูชุดกันก่อน ไปดูชุดกันก่อนลูก
ยายติ๋วก็มาเฮ็ดคลิปแล้วก็มาเฮ็ดคลิปขอบคุณ น้องแก้วนำค่ะเนาะ จ้ะขอให้น้องเจริญเจริญ น้องเอมาแล้วด้วยนะคะ ขอบใจค่ะที่ส่งข่าวแม่แก้วนะคะเนาะเอิ้นแม่ไปนำก็ได้คือกันแหละกับแม่หวาน <laughs> น้องแก้ว ช่องน้องแก้วจ้ะ ช่องชื่อช่องชื่อ น้องแก้วดอกบานไม่รู้โรยจ้ะพิมพ์เข้าไปว่าดอกบานไม่รู้โรยภาษาไทยค่ะ นี่นะคะเด้อ มามามากินนำกันยายติ๋วก็จะขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อหกนาทีละก็ออกมาขอบใจขอบคุณน้องเนาะอืม ให้น้องส่วงน้องเซาน้องหายไวๆกลับมาสนุกสนานในไลฟ์สดกันอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อน้องแก้วเด้อ จ้ะยายติ๋วขอจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้นภัยวิกฤตนี้ไปด้วยกันทุกคนเลยจ้าขอให้ประเทศไทยเรา อยู่ดีมีสุขนะคะ บ๊ายบายจ้ารักทุกคนจ้า